เรือแล่นอีกแล้ว จีซูจองแฮอินหวานฉ่ำนอกจอจนติดเทรนด์สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็มีเรื่องฟินๆกับคู่พระนางพี่จีซูกับจองแฮอินมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกแล้วนะครับสาดความหวานกันไม่แผ่วเลยจริงๆนะสำหรับคู่พระนางซีรีส์เรื่อง Snowdrop นะครับอย่างพี่จีซูและนักแสดงหนุ่มอย่างจองแฮอิน ที่ตอนนี้นะครับกระแสซีรีส์เนี่ยกำลังมาแรงกวาดทุกเรตติ้งปังๆไปเลยทีเดียวนะครับแม้ก่อนหน้านี้นะครับจะมีกระแสแอนตี้ถูกกล่าวหาว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์จนเกือบไม่ได้ออนแอร์ซะแล้วนะครับและล่าสุดนะครับก็ทำเอาแฟนๆซีรีส์นะครับฟินจิกหมอนกันอีกแล้วนะครับกรี๊ดกร๊าดสนั่นลั่นโซเชียลกันเลยทีเดียว หลังเห็นภาพหวานๆของคู่นะครับจีซูกับจองแฮอิน กับโมเมนต์นอกจอสุดน่ารักนะครับสลับกับการถ่ายรูปแบบแฮปปี้นั่นเองพร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมต่างฝ่ายนะครับต่างแท็กหากันอีกด้วยนะครับส่งผลให้นะครับแฮชแท็กนะครับแฮซูเนี่ยพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันอีกแล้วนะครับหลายคนนะครับต่างลุ้นต่างเชียร์คู่รักในจอให้กลายเป็นคู่รักนอกจอนะกันเพียบเลย งานนี้นะครับจะฟินกันแค่ไหนก็ไปส่องกันเต็มๆเลยนะกันนะครับและนี่คือแฮชแท็กนะครับแฮซูนะที่ชาวเน็ตพูดถึงกันนะมีคนคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยแกเนี่ยฉันทนไม่ไหวแล้วทำไมคู่นี้น่ารักจังวะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบใจฟูมากเลยใครไม่เขินฉันเขินแล้วมันฟินมากๆเลยเหมือนเปิดตัวไปให้สุดเลยที่สุดมากๆแฮอินคือออปป้าเอ็นดูจีซูมากนะเอาจริงๆเขาไม่เคยเป็นงี้มาก่อนเลยยิ่งว้าวซะเลยสายตามันหลอกกันไม่ได้ซะแล้วเชียร์สโนดอปคือความคิดเห็นนี้นะพูดได้น่ารักมากเลยเขาบอกว่าเขายิ้มให้กับคนหลังกล้องเท่านั้นแหละแค่รอยยิ้มนี้เออก็ลงภาพที่เขาถ่ายตัวเองด้วยสิคะพี่แฮอินเก่งจังอะความคิดเห็นนี้บอกว่าดูบรรยากาศรอบตัวของแฮซูยังไม่เห็นทีมงานเข้ามาเซตฉากเพื่อจะถ่ายซีนนี้เลยต้องสนิทและติดตัวกันขนาดไหนและพากันไปถ่ายรูปเล่นเก็บไว้เป็นความทรงจำโอเคก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวหมอนจะขาดซะก่อนเพราะฟินจิกหมอนกันไปนะครับยังไงก็อย่าลืมไปรับชม Snowdrop อี พี ต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง